สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะมาสอนบทสนทนาที่ฝรั่งใช้ในชีวิตจริง ในสถานการณ์ต่างๆ ทั้งแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการ
Formal greeting การทักทายแบบเป็นทางการ
บางบทสนทนาจะยาวหน่อย เพราะในชีวิตจริงเขาคงไม่ถามคำตอบคำ บางทีถามคำเดียวตอบมาหลายประโยค ในวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
Good morning, Mr. Martin. How are you doing? สวัสดีตอนเช้าครับคุณมาร์ติน สบายดีไหมครับ Good morning, Tom. I am doing well. And you? สวัสดีตอนเช้าครับทอม ผมสบายดีครับ แล้วคุณล่ะครับ I'm great. Thank you. This is my friend Jenny. She is thinking about applying to this college. She has a few questions. Would you mind telling us about the process, please? ผมสบายดีครับ นี่เพื่อนผมเจนนี่ครับ เธอกำลังคิดว่าจะมาสมัครที่มหาวิทยาลัยนี้ครับ เธอมีคำถามนิดหน่อย คุณช่วยบอกเราเกี่ยวกับขั้นตอนได้ไหมครับ Hello, Jenny. It's a pleasure to meet you. I'm more than happy to speak with you. Please stop by my office next week. สวัสดีเจนนี่ ยินดีที่ได้พบคุณ ดีใจยิ่งขึ้นไปอีกที่ได้คุยกับคุณ มาพบผมได้ที่ห้องทำงานอาทิตย์หน้านะครับ It's a pleasure to meet you, Mr. Martin. Thank you so much for helping us. ยินดีที่ได้เจอค่ะคุณมาร์ติน ขอบคุณที่จะช่วยเรา Don't mention it. Hopefully I will be able to answer your questions. ด้วยความยินดี หวังว่าผมจะสามารถตอบคำถามคุณได้
ในบทสนทนานี้ มิสเตอร์มาร์ตินน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ในมหาวิทยาลัยหรือเป็นอาจารย์สอนที่นี่
ข้อควรรู้ Good morning ใช้ทักทายได้ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึง 11:59 น.
Good afternoon ใช้ทักทายตั้งแต่เที่ยงวันจนถึง6โมงเย็น Good evening ใช้ทักทายหลัง6โมงเย็นเป็นต้นไป หรือหลังพระอาทิตย์ตก Good night ไม่ใช่คำทักทาย ใช้กล่าวราตรีสวัสดิ์ หรือใช้ตอนออกจากสถานที่หรือกลุ่มคนตอนกลางคืน เช่นไปงานเลี้ยง เลิกงานตอนดึก ใช้กล่าวว่า Thank you, good night, see you later. Don't mention it. You're welcome. No problem. ความหมายเหมือนกันคือด้วยความยินดีไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหา Don't mention it จะแบบเป็นทางการ No problem เป็นแบบไม่เป็นทางการ Informal greetings and farewells การทักทายแบบไม่เป็นทางการและการบอกลา Kara Hi Mary, how's it going? หวัดดีแมรี่ เป็นไงบ้าง Fine, thanks, and you? สบายดีขอบใจนะ แล้วเธอล่ะ Just fine. Where are you off to? ก็สบายดี เธอจะไปไหนอะ To the library. I've got a history exam next week and need to start studying. ห้องสมุด ฉันมีสอบประวัติศาสตร์อาทิตย์หน้า ต้องเริ่มเรียนแล้วอ่ะ เฮ้อ Oh no. Well, I'll see you later then. Good luck. โอ้ยตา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 ย เออเออ เจอกัน โชคดี Thanks. See you later. ขอบใจ เจอกัน เป็นสถานการณ์แบบไม่เป็นทางการคือเพื่อนทักทายกัน Oh no เป็นคำอุทานที่แสดงว่าเออ ฉันเข้าใจสถานการณ์ของแกนะ ไม่ได้แปลว่าโอ้ไม่ไม่ไม่ แล้วแต่บริบทของประโยคนั้นๆ ที่กล่าวถึง Informal instruction การแนะนำแบบไม่เป็นทางการ
ในงานปาร์ตี้แห่งหนึ่ง
Who's the tall woman next to Kate? ใครน่ะผู้หญิงที่สูงๆอยู่ข้างๆเคท That's her friend, Yaya. Didn't you meet her at Peter's party? เพื่อนนางไงยาย่า อ้าวยังไม่ได้เจอกันที่งานของปีเตอร์เหรอ No, I wasn't at Peter's party. ไม่อะ งานปีเตอร์ฉันไม่ได้ไป Oh, then let me introduce you to her now. Yaya, this is my friend Mary. อ๋อ เดี๋ยวแนะนำให้รู้จักนางเลย ยาย่า นี่เพื่อนฉันเอง แมรี่ Hi Mary, nice to meet you. สวัสดีแมรี่ ยินดีที่ได้รู้จัก You too. Would you like a drink? เช่นกันค่ะ อยากดื่มอะไรไหม Sure, let's go get one. ได้สิ สักแก้วหนึ่ง What time is it? กี่โมงแล้ว เป็นประโยคคำถามสำหรับถามเรื่องเวลา What time is it? We are going to be late. กี่โมงแล้วเนี่ย เราจะสายแล้วนะ It's a quarter after seven. We are on time. Don't panic. 7:15 เราทันอยู่แล้ว ไม่ต้องไปกังวล But I thought we had to be at the restaurant by 7:30 for the surprise party. แต่ฉันคิดว่าเราต้องไปถึงที่ร้าน 7:30 นะสำหรับเซอร์ไพรส์ We'll never make it there with all this evening traffic. เราจะไม่ทันเพราะรถติดตอนเย็นนี่แหละ Sure, we will. ทันสิเราทัน Rush hour is almost over. ช่วงจะหมดช่วงเวลาเร่งรีบแล้ว Anyway, the party starts at 8 o'clock. ยังไงก็ตามงานเริ่ม 2 ทุ่ม But I do need help with the direction. แต่ผมต้องการความช่วยเหลือเรื่องบอกทาง Can you call the restaurant and ask them where we park our car?
คุณช่วยโทรไปถามที่ร้านว่าเราจะจอดรถได้ตรงไหน การบอกเวลาแบบอังกฤษ ระยะเวลาแบบ 12 ชั่วโมงระหว่างเลข 0 ถึง 12 ตามด้วย AM หรือ PM โดย AM จะใช้กับเวลาเช้าคือตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึง 11:59 น.ในตอนกลางวัน PM เริ่มตั้งแต่เวลาเที่ยงวันจนถึง 5 ทุ่ม 59 นาทีคำว่า o'clock แปลว่าโมงตรง 12 o'clock หรือจะใช้ at noon เที่ยงวัน midday ก็แปลว่าเที่ยงวันเหมือนกัน ใช้ได้ 3 แบบสำหรับเที่ยงตรง ถ้าเป็นตอนกลางคืนจะใช้ midnight เที่ยงคืน ตัวอย่าง one o'clock ก็คือ อยู่ที่ว่าเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน ถ้า 1 a.m. ก็คือตีหนึ่ง 1 p.m. ก็คือบ่ายโมง อยู่ที่ช่วงเวลาที่เราพูด ว่าจะหมายถึง 1 a.m. หรือ 1 p.m. โดยปกติถ้าตอนกลางวันเราสามารถใช้คำว่า 1 o'clock ได้เลย ก็คือหมายถึงตอนบ่ายโมง ในบทสนทนาเขาจะใช้ 8 o'clock ก็คือ 8 โมงตรง หรือจะใช้ 8 p.m. 2 ทุ่ม 8 in the evening 8 โมงในตอนเย็นก็คือ 2 ทุ่ม Half past ก็คือผ่านมาแล้วครึ่งหนึ่ง หรือเราจะใช้ 30 ก็ได้ ตัวอย่างในบทสนทนาเขาใช้ 7:30 เราสามารถใช้ half past seven หรือ 7:30 ก็ได้
ในประโยคจะพูดถึง quarter quarter แปลว่าเศษ1ส่วน4ถ้าเทียบเป็นเวลาก็เท่ากับ 15 นาที ในตำแหน่ง quarter past ก็คือผ่านมา 15 นาที ในประโยคเขาจะพูดว่า quarter after seven ก็คือ7โมง15 นาที มี quarter past ก็ต้องมี quarter to quarter to แปลว่า อีก 15 นาทีจะถึง กี่โมงก็ว่ากันไป ตัวอย่างเช่น quarter to seven อีก 15 นาทีจะถึง 7 โมง ก็คือ6โมง45 ต้องใช้ความคิดซับซ้อนนิดนึง แต่ถ้าเราจะใช้ 6:45 ฝรั่งก็เข้าใจค่ะ
A telephone call การสนทนาทางโทรศัพท์ Jack: Hi Rose, it's Jack. How are you? สวัสดีโรส นี่แจ็คนะ เป็นไงบ้าง Rose: Oh, hi Jack. I was just thinking about you. อ้าว สวัสดีแจ็ค ฉันกำลังคิดถึงเธออยู่พอดี Jack: That's nice. I was wondering if you'd like to go to a movie tonight. ดีเลย จะเป็นไรไหมถ้าเธอจะไปดูหนังคืนนี้ Sure, I'd love to. What's playing? ได้สิ ฉันอยากไป เรื่องอะไรล่ะ I was thinking about that new comedy, Lights Out. What do you think? ฉันคิดว่าหนังตลกเรื่อง Lights Out เธอคิดว่าไง Sounds great. ก็ฟังดูดีนะ Okay, I'll pick you up around 7:30. The movie starts at 8 o'clock. โอเค ฉันจะไปรับประมาณทุ่มครึ่งนะ หนังเริ่มสองทุ่ม See you then. Bye. อันนี้ก็คือบริบทของบทสนทนาเขาก็พูดกันในช่วงเย็นๆแล้ว การกล่าวถึง 7:30 ก็จะเป็นทุ่มครึ่ง แล้วก็ 8 o'clock ก็จะเป็นสองทุ่ม มันอยู่ที่ช่วงเวลาที่เรากำลังสนทนาด้วย ถึงจะสามารถ เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าเรากำลังพูดถึงช่วงเวลา7โมงเช้าหรือ7หรือทุ่มครึ่ง See you then. Bye. เจอกัน
มาดูประโยคในบทสนทนา I was wondering if you'd like to เป็นประโยคสุภาพ พูดไม่ตรงจนเกินไป ถ้าพูดตรงๆก็จะเป็น Do you want to เธออยากจะไปไหม แต่ถ้าเราอยากให้มันซอฟต์ก็จะใช้ I was wondering if you'd like to อีกอันหนึ่ง sounds great ไม่ได้แปลว่าเสียงดี แต่ความหมายจริงๆก็คือแบบ That is a good plan เออ เป็นความคิดที่ดีนะ เป็นแผนการที่ดีนะ อะไรแบบนี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ไปกดไลค์ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ที่ Facebook จะสอนตั้งแต่ A ถึง Z เทียบสระ พยัญชนะภาษาไทยภาษาอังกฤษ จนเขียนและก็อ่านออกค่ะ มาเติมความรู้ไปด้วยกันทุกวันนะคะ